สวัสดีครับ บริษัท พี อินเตอร์ซัพพลาย วันนี้จะมานำเสนอเครื่องเคลือบลามิเนตรุ่น HLM920V นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เคลือบแล้วก็กระตุกออกมาเป็นแผ่นให้อัตโนมัตินะครับ เรามาดูอุปกรณ์กัน หน้าจอจะมีตัวตั้งอุณหภูมิและตัวปรับ speed ความไวครับ ตัวนี้จะเป็นโมขนาดใหญ่นะครับ ใช้ระบบ ไฮดรอลิกในการกดชิ้นงาน เครื่องตัวนี้จะมีระบบ Overlap นะครับ เราสามารถป้อนชิ้นงาน Overlap ได้เลยนะครับ ง่ายต่อการใช้งาน เรามาดูอุปกรณ์ตัวอื่นกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนสำหรับตั้งการกระตุกออกมาเป็นแผ่นนะครับ ใช้งานง่ายเราแค่ป้อนความยาวชิ้นงานของกระดาษ นะครับ เครื่องก็จะทำงานให้อัตโนมัติ ด้านฟิล์มนะครับ เราจะมีใบมีดสำหรับปลูกฟิล์มนะครับ แล้วก็ใบมีดสำหรับกรีดฟิล์ม กรณีชิ้นงานเล็กกว่าฟิล์ม เราสามารถใช้ใบมีดตัวนี้กรีด ให้ฟิล์มพอดีกับชิ้นงานได้นะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ กรณีชิ้นงานวิ่งออกมา ชิ้นงานก็จะกระตุกออกมาเป็นแผ่นให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานกันนะครับ เราสามารถป้อนชิ้นงาน overlap ได้เลยนะครับ จะมีตัวกั้นกระดาษให้นะครับ speed ตอนนี้เนี่ยเราตั้งไว้ประมาณ 20% เองนะครับ ปกติได้ไวกว่านี้ ลักษณะการกระตุกชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแผ่นนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นรุ่น 920V นะครับ จะเป็นเครื่องตัวใหญ่ เครื่องประเภทนี้เราจะมีอยู่ 3 รุ่น 520V 720V และ 920V การใช้งานเหมือนกันหมดนะครับ อยู่ที่ชิ้นงานลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ที่บริษัท พี อินเตอร์ซัพพลาย ขอบคุณครับ